สวัสดีค่ะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะณวันนี้และตอนนี้นะคะ ที่คุณเห็นคลิปนี่คือดวงของคุณค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานในใจนะคะ และเลือกไพ่ในใจว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 หรือใบที่ 4 นะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะเปิดไพ่ให้ 4 ใบนะ พี่หมอน้ำหวานก็ไม่รู้หรอกว่าไพ่มันจะออกอะไรนะทุกคนเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดเห็นตอนหน้าเลยนะ เลือกไว้ในใจเลยนะ จะเลือกใบไหนนะคะ ใบนั้นจะเป็นพลังงานของคุณ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไป และทิ้งไว้ตรงนี้พี่หมอจะเคลียร์ให้เองนะคะสำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่ Six of the Wands วันนี้การงานดี มีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องการงานหัวหน้าผลักดันคุณขยับ ขยายเรื่องงานได้ มีการสนับสนุนคุณเกี่ยวเรื่องการงานด้วย วันนี้ค้าขายถือว่าดีถือว่าแบบเห็นกำไรเลยทีเดียวนะวันนี้นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ใครรอคอยงานอยู่เนี่ยได้งานเลยไพ่ใบนี้นะคะ ใบแรกไพ่หกไม้เท้าเป็นพลังงานที่ดีพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่ 2 ขึ้นไพ่ Queen of the Cup วันนี้ได้เที่ยวได้พักผ่อนได้ใช้เงินได้ช้อปปิ้งค่ะไพ่ราชินี วันนี้อยากแต่งตัวอยากซื้ออะไรที่คุณอยากได้ของสวยๆงามๆคุณจะได้ซื้อนะคะรอคอยเงินหรืออะไรจากแฟนวันนี้ได้รับข่าวดีเลยทีเดียว ช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆแฟนให้ความสนใจคุณอย่างมากเลยนะ ช่วงนี้ถ้าไพ่ราชินีขึ้นแบบนี้นะคะ คือ Queen นะคะไพ่ Queen of the Cup เนี่ยหมายถึงคุณดูสวยขึ้นดูมีเสน่ห์ขึ้นการงานของคุณก็อาจจะมีการขยับขยายมีเรื่องดีๆด้วย แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาด้วยนะไพ่ใบนี้ค่ะ ก็ใบที่ 2 ถือว่าดีแล้วว้ามากพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะสำหรับใบที่ 3 นะคะมาดูกันใบที่ 3 ขึ้นไพ่ Queen of the Pentacle ไพ่ใบนี้แปลว่าพลังงานแห่งการเงิน คุณจะได้มีเรื่องดีๆเข้ามาได้รับเงินนะคะ แต่เงินของคุณเนี่ยไพ่ใบนี้ต้องระวังตรงที่ว่าได้มาจ่ายออกแล้วกัน แต่ก็ยังมีเข้ามาถึงไม่เยอะแต่จะมีเข้ามาหลายทางนะไพ่ใบนี้นะคะ แต่อะไรที่คุณอยากซื้ออยากจ่ายช่วงนี้คุณจะได้จ่าย แต่ต้องระมัดระวังหน่อยอย่าจับจ่ายมือเติบจนเกินไปนะคะ แต่ก็ถ้าระมัดระวังเนี่ยถือว่ามีแนวโน้มเป็นในทางที่ดีก็แล้วกันไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีพิมพ์ว่ารับไว้นะค่ะโอเค ต่อไปสำหรับพลังงานไพ่ใบที่ 4 นะคะใบนี้ ใบที่ 4 ขึ้นไพ่7เหรียญ8เหรียญค่ะ Eight of the Pentacle 8เหรียญหมายว่า คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเงินเข้ามาได้เงินวันนี้เราคอยอะไรอยู่ได้เงิน แล้วก็ลงทุนอะไรเห็นกำไรนะ แต่บอกก่อนว่าการเงินของคุณต้องได้มาจากการลงแรงต้องเหนื่อยเหงื่อออกถึงจะได้เงิน แต่คุ้มค่าเห็นเงินได้เงินเลยทีเดียวนะคะ วันนี้จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินภาระหนี้สินเคลียร์เงินเคลียร์หนี้ต่างๆ ทวงหนี้ทวงสินถือว่าได้นะคะ แต่มันเหมือนไม่ง่ายเลยอะต้องจี้ต้องตามต้องใช้แรงใช้เหงื่อออกเหงื่อตกเลยทีเดียวถึงจะได้ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคุ้มค่านะ เป็นพลังงานที่เหนื่อยแต่ได้เงิน แต่ก็ถือว่าได้เงินที่ดีแล้วก็คุ้มค่า เห็นเงินก้อนด้วย ถ้าวันนี้ใครจะหยิบจับเงินก้อนรอคอยยื่นเรื่องอะไรอยู่ได้รับข่าวดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับไพ่ใบที่ 4 ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะค่ะโอเค ก็พี่หมอก็เปิดไพ่ให้ครบแล้วทั้ง 4 ใบสำหรับใครรักใครชอบใครถูกใจพี่หมอน้ำหวานนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามได้เลย และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ